สวัสดีค่ะ พบกันครั้งนี้ คุณครูแป๋วจะพาเด็กๆสะกดคำแจกลูก คำที่มีสระอา ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ วิธีอ่านแจกลูก กอไก่ สระอา กอ อา กา วิธีอ่านแจกลูก มอม้า สระอา มอ อา มา อ่านเป็นคำ กา มา กามา วิธีอ่านแจกลูก ขอไข่ สระอา ขอ อา ขา อ่านเป็นคำ ขา กา ขากา วิธีอ่านแจกลูก ตอเต่า สระอา ตอ อา ตา อ่านเป็นคำ ตา มา ตามา วิธีอ่านแจกลูก นอหนู สระอา นอ อา นา อ่านเป็นคำ ตา มา นา ตามานา วิธีอ่านแจกลูก พอพาน สระอา พอ อา พา อ่านเป็นคำ ตา พา กา มา นา ตาพากามานา วิธีอ่านแจกลูก ออ่าง สระอา อ อา อา อ่านเป็นคำ อา พา ตา หา กา อาพาตาหากา วิธีอ่านแจกลูก หอหีบ สระอา หอ อา หา อ่านเป็นคำ ตา หา กา มา นา ตา หา กา มา นา วิธีอ่านแจกลูก ลอลิง สระอา ลอ อา ลา อ่านเป็นคำ อา ลา ตา หา กา อาลาตาหากา เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆที่น่ารักของคุณครูแป๋ว กับคำสระอา ที่แสนจะง่ายง่าย อ่านได้ครบจนจบเลยใช่ไหมล่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ หมั่นฝึกทบทวนบ่อยๆนะคะ จะได้เก่งมากขึ้น วันนี้คุณครูแป๋วต้องลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ